กินจนจะหมดแล้วพี่น้อง สรุปลืมเปิดไมค์นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ เช่นเคยวันนี้ก็ต้องขออนุญาตพากย์เสียงนะคะ เนื่องจากเหตุเกิดนิดนึงนะคะ ลืมเปิดไมค์ค่ะพี่น้องความสะเพร่าอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราก็ยังแซ่บกันต่อได้นะคะ แบบพากย์เสียงแล้วกันเนาะวันนี้นะคะก็กินเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ วันนี้ก็ขึ้นเหนือเลยค่ะพี่น้อง ไม่ได้กินนานมากทุกคนแล้วก็ยังไม่เคยกินออกช่องเลยนะคะ ร้านที่เหมยกินประจำนะคะ จะอยู่ตรงข้ามสวนรักนะคะ ชื่อว่าร้านข้าวซอยเหนือนะคะ ที่ร้านก็จะมีแบบนั่งทานด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เหมยไม่สะดวกเนาะเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ค่ะทุกคนก็เลยต้องเอากลับมากินที่บ้านนะคะ ที่ร้านก็จะมีหลากหลายเมนูนะคะ อย่างเช่นน้ำพริกหนุ่มนะคะ ขึ้นชื่อเลยเนาะข้าวซอยนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว หรือว่าลาบเหนือนะคะ ที่เป็นแบบ เอ่อเหมือนก้อยเนื้อนะคะ ทุกคนแล้วก็จะใส่เขาเรียกอะไรนะเครื่องเทศสมุนไพรอะไรเยอะๆของเขานี่แหละของทางภาคเหนือนะคะเหมยก็เคยไปกินนะคะจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนแล้วปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ ก็เคยกินอยู่นะทุกคนเคยไปถ่ายหน้าร้านอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือซื้อมากินที่ห้อง เนื่องจากไม่มีตากล้องจริงๆนะคะ ต้องตั้งกล้องถ่ายเองนะคะ ปกติในคลิปกินก็จะเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะทุกคน แล้วทีนี้ก็ต้องมาพากย์เสียงนะคะ เอาเป็นว่า ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ก็กินไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ อดฟังเสียงกรอบๆของผักอีนูนเลยอะทุกคนเสียดายมากๆนะคะ ก็ต้องแก้ปัญหาเอาเนาะชีวิต แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ ลืมบ้างพลาดบ้างนะคะ อุปสรรคหลายหลายค่ะพี่น้อง กว่าจะได้กินในแต่ละวันเนาะ ทุกวันนี้รู้สึกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันเดินผ่านไปไวมากค่ะทุกคน อยากเพิ่มเวลาอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกจะได้ไหม รู้แค่ว่าตื่นมานี่คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพี่น้อง ก็ค่ำแล้วเย็นแล้ว รู้สึกว่าเวลาจะเดินไวมากค่ะ ค่ะก็กินไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะ ทุกคนว่าเหมยอะลืมเปิดไมค์ค่ะ โถชีวิตวันอะไรของฉันเนี่ย ถ้าไม่ลืมกดอัดก็คือลืมเปิดไมค์นะคะ พี่น้อง นี่แหละความสะเพร่า บางทีก็เช็คแล้ว แต่ว่ามันกดไม่ดีเองนะคะ ทุกคน ไมค์มันก็ไม่ขึ้นเปิดนะคะ กินอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะทุกคน อันนี้เหมยกัดเรดิตนะคะ กรอบอร่อยมากทุกคน นานๆได้กินทีนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้แวะห้างนะคะ ทุกคน เรดิตก็จะมีอยู่ที่ห้างนะคะ อ่ะกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีกสักพักเหมยก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะทุกคน ประมาณนาทีที่สี่นี่แหละ อันนี้ก็คือผักสาบนะคะ หรือว่าผักอีนูนนะคะ ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากกินก็ฝากติดตามทางหน้าเพจด้วยนะคะ ทุกคนก็นานๆจะมาครั้งหนึ่งนะคะ แต่ละรอบก็คือจะมาแบบน้อยมากทุกคน แล้วก็ ขายออกไวมากนะคะ วันเดียวก็คือหมดแล้วอะทุกคน ด้วยความที่มันเป็นผักนะคะ เหมยก็จะไม่ค่อยสต็อกเยอะ หรือไม่ค่อยแบบอยากค้างออเดอร์นะคะ พอผักมาเราก็อยากที่จะแบบขายออกให้หมดไวๆนะคะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจสินค้าน้ำพริกกบยัดไส้ผักสาบนะคะ เส้นขนมจีนแห้งก็แชทมาเลย ตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้ว หน้าตอนนี้ก็คือสิ้นหวังมากอะทุกคน
กินจนจะหมดแล้วพี่น้อง สรุปลืมเปิดไมค์นะคะ เอาแซ่บต่อ สงสัยโมโหหิวนะคะ ภาพเหลือแค่นี้แหละพี่น้อง สภาพเหลือแค่นี้นะคะ โอ้ยตาย นี่แหละ สภาพอีกแล้ว ทุกวันนี้ถ่ายคลิประแวงแต่ไมค์กับกล้อง เปิดยังเนาะบัดนี้ วันนี้พาลงเหนือนะคะ กินขนมจีนน้ำเงี้ยว อร่อยค่ะ หอมน้ำซุปกระดูกหมูเนาะ ขอพูดอีกครั้งนะคะพี่น้อง พูดก่อนนั้นก็คือไม่ได้ยินนะคะ ไม่ได้เปิดไมค์ อยู่ร้านข้าวซอยเหนือนะคะ อยู่ตรงตรงข้ามสวนรัก กินจนจะหมดแล้วพี่น้อง ชิ้นเนื้อเขาจะเป็นแบบสับแล้วเอามาปั้นนะคะ นุ่ม ดอกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเนาะพูดถูกแล้วเนาะ ชอบพูดผิดคำว่ากระเจี๊ยบกับกระเจียว อร่อยมาก ได้หลายแห่งจากพี่น้อง เอาจริงคือพูดไปหมดแล้วอะ แต่คือไมค์เพิ่งเปิด ฮ้อนแห้งพี่น้อง อิ่มจ้ะ บาย